โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจที่จะเล่นเกมฟรีบนมือถือแล้วได้เงินด้วยเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมเล่นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำเงินได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS นะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ณตอนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกระเป๋า Coinbase นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครกระเป๋า Coinbase เลยแนะนำให้ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้กระเป๋า Coinbase ในการรับเงินนะครับกระเป๋า Coinbase เนี่ยเป็นกระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตนะครับหรือว่าสกุลเงินดิจิตอลของคริปโตนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum นะครับ Litecoin Dogecoin ต่างๆนะครับก็สามารถเก็บได้ใน Coinbase นะใครที่ยังไม่มีก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแอปที่จะใช้ในการทำเงินนะครับก็คือแอปนี้เลยนะครับที่จะใช้ในการเล่นเกมแล้วก็ทำเงินนะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Bitlo นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS นะครับให้เราทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นชื่อแอปไว้ให้ด้วยนะครับค้นหาแบบนี้เลยนะครับนะครับตัวนี้เลยนะในส่วนของตัวแอปนะครับสีแดงนะครับชื่อ Bitlo Reward นะครับ and Bitcoin เนาะดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS นะครับในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS เนี่ยมันจะชื่อคำว่า Bitlo Survey นะครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะครับเหมือนกันเลยนะหรือว่ากดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับ Bitlo นะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของ Bitlo ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับพอเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมเมนูนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะให้เราดูคลิปให้จบนะครับจะได้เข้าใจในการทำเงินนะครับเมนูนะครับอยู่ที่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่3ขีดนะครับผมก็จะมีในส่วนของหน้าแรกนะครับก็คือ Home ประวัตินะครับ History Shop Wallet Friend Invite and Friend นะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวน การรีวิวนะครับส่งอีเมลเมื่อ เจอปัญหาอยากติดต่อสอบถามแอดมินส่งอีเมลนี้ไปนะครับการตั้งค่าแล้วก็ออกจากระบบแค่นั้นเลยนะครับเมนูที่ 1 มีอะไรบ้างนะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับการทำคะแนนนะครับเพื่อที่จะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet หรือว่าสกุลเงินคริปโตนั่นเองนะครับในส่วนของคะแนนของเรานะครับดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับคะแนนเนี่ยให้เรามากดที่ 3 ขีดนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่เมนูนี้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะมีช่องให้เรากรอกรหัสโค้ดนะครับผมเป็น enter invite code เนาะในส่วนของรหัสโค้ดนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับในส่วนของรหัสโค้ดนะครับถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ 1791134นะครับฝากไปด้วยนะครับจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับผม179นะครับ1134นะครับผมกรอกเสร็จก็กด save ได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่หน้าหลักนะครับในการเล่นเกมเนี่ยเล่นตรงไหนอย่างไรตามที่ผมได้เปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยการเล่นเกมนะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับมันเขียนคำว่า Play Game and Earn Point นะครับที่เป็นรูปลูกเต๋าตรงนี้เนาะให้เรากดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเกมให้เราเลือกนะครับดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนตามที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นต้นคลิปมาเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเกมหลากหลายรูปแบบนะครับให้เราเลือกติดตั้งดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็กด Play Now นะครับเพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเนาะตรงนี้เนี่ยติดตั้งฟรีนะครับดาวน์โหลดฟรีแล้วก็เข้าไปเล่นเข้าไปทำภารกิจแค่นั้นเลยนะครับหลักการเล่นง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับผมมีหลายเกมมากนะครับเราก็มาเลื่อนดูว่าเราชอบในส่วนของเกมไหนอยากเล่นแนวไหนเราก็เลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแค่นั้นเลยหลักการง่ายๆนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมฟรีอยู่แล้วเนี่ยก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยเนาะมีหลายเกมให้เราเลือกเล่นนะครับจะเล่นทุกเกมทุกแอปเลยก็ได้นะครับอันนี้คือสายเล่นเกมแล้วนะครับผมเราลองเข้าไปเล่นตรงนี้นะครับการเล่นเกมตรงนี้เลยต่อไปนะครับก็เมนูที่2ตรงนี้นะครับเป็น install app นะครับผมกดเข้าไปตรงนี้อาจจะยังไม่มีงานเข้ามาให้เราทำนะอันนี้ยังไม่มีงานนะครับต่อมานะครับอีกหนึ่งช่องทางของทางแอป Bitlo นะครับผมเป็นช่องทางหลักในการหาในส่วนของคะแนนเลยนะครับ Bitlo เนี่ยช่องทางที่ 1 คือการเล่นเกมช่องทางที่ 2 คือการทำ survey นะครับหรือว่าการตอบแบบสำรวจแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับก็จะมีทั้งหมดนี่ครับ1แถว2แถว3แถว4แถวตรงนี้เลยนะครับเราสามารถทำตรงนี้ได้12ช่องทางนะครับอันนี้1นะครับเราก็กดเข้ามาการเข้ามาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแค่แบบสำรวจหรือว่าทำแบบสอบถามนะทุกคนมันจะมีแอปต่างๆนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดติดตั้งทำภารกิจได้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าจะเป็นแอปแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามไม่ว่าจะเป็นแอปอื่นๆก็ได้นะครับนี่ครับอันนี้เป็นเกมนะในการทำภารกิจเนี่ยคือเราจะต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจโดยการเล่นให้ถึงระดับเลเวลที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับมีหลายเกมอยู่นะก็ลองเข้ามาติดตั้งดูนะครับเว็บไซต์ของ BitLab นะครับ BitLab เนี่ยมีทุกเครือข่ายนะครับผมที่เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับเว็บไซต์นี้มีเยอะมากนะครับสำหรับ BitLab อยู่ในทุกเครือข่ายนะครับมี survey นะครับแล้วก็จะมีการติดตั้งดาวน์โหลดแอปไม่ว่าจะเป็น Android เว็บไซต์นะครับ iOS ก็สามารถเข้ามาติดตั้งทำภารกิจได้เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะมีเกมด้วยนะนี่ครับอันนี้เป็นเกมที่อยู่ในส่วนของเว็บไซต์ BitLab นะครับเราสามารถเข้ามาติดตั้งดาวน์โหลดเกมตรงนี้ในการทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้คะแนนนะครับถือว่าแจกค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับผมใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยเห็นไหม Paycoin นะครับแล้วก็แค่กดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการกด Start นะครับเพื่อที่จะทำการติดตั้งดาวน์โหลดนะครับลงในเครื่องของเราแค่นั้นเองนะครับผมก็ทำคะแนนได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะมีหลายช่องทางนะครับที่เราสามารถเลือกได้นะครับผมนี่เลยนะครับก็กดดูเองได้เลยนะครับในส่วนของการทำตรงนี้นะถ้าผมกดทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานมากๆนะครับต่อมาด้านล่างนะครับมี 5มี 4 เมนูนะครับ 1 2 3 4 นะครับ อันที่1เนี่ยคือ survey ที่รวมทั้งหมดแล้วนะครับ อันที่2นะครับมันก็จะมีการดูคลิปวิดีโอนะครับ การดูคลิปวิดีโอนะครับจะได้รับคะแนน 1 คะแนนถึง 2 คะแนนนะครับ แล้วก็จะมีเว็บไซต์การทำแบบสำรวจนะครับ เพื่อที่จะได้รับในส่วนของคะแนนรวมไปถึงการดาวน์โหลดเกมในเว็บไซต์นั่นเองนะครับ เมนูที่3นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของช่องทางการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับผม การดูตรงนี้เนี่ยมันจะได้รับคะแนนนะครับอาจจะมีในส่วนของการดู Bitcoin นะครับที่เป็นคลิปวิดีโอจาก YouTube นะแล้วก็เข้ามาดูเพิ่มเติมได้นะครับ เมนูที่4นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคะแนนนะครับที่เพื่อนๆนะครับที่เขาใช้งานในส่วนของแอป Bituro นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศนะครับที่เขาใช้งานแอปนี้อยู่เนี่ยเขาก็จะทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าคะแนนที่เขาได้รับเนี่ยได้รับจากช่องทางไหนมันก็จะขึ้นนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับแท็ก AJ นะครับที่วงเล็บเนี่ยคือช่องทางที่เขาเข้าไปทำนะครับผมว่าเขาได้ทำผ่านช่องทางไหนแล้วก็ได้รับคะแนนเท่าไหร่มานะครับประมาณนี้ก็ให้เรามากดที่ 3 ขีดนะครับแล้วก็กดมาที่เมนูที่2นะครับในส่วนของเมนูที่ 2 ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติคะแนนที่เราได้รับมานะครับว่าเราได้รับจากช่องทางไหนบ้างนะครับแล้วก็เมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของ shop นะครับ shop ก็คือการถอนเงินนะครับผมก็คือการใช้คะแนนเหรียญทองตรงนี้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะครับไม่ว่าจะเป็น PayPal นะครับ1ดอลลาร์ขั้นต่ำและก็ในส่วนของ Bitcoin 1ดอลลาร์ขั้นต่ำเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Amazon นะครับ Google Pay นะครับ Starbucks นะก็สามารถแลกได้เลยนะครับในส่วนของการแลกเงินของ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะครับวันที่4นะครับผมวันที่4นะครับวันที่ 22 น่าจะเป็นวันที่ 22 เดือน 4 นะถึง กำหนดเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับต้องรอเขาประกาศอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้คือการถอนเงินนะครับการถอนเงินของ Bitcoin เนี่ยจะเป็นการถอนผ่านกระเป๋า Coinbase นะที่ผมได้เปิดให้ดูในส่วนของ PayPal นะครับขั้นต่ำ 1,000 คะแนนนะครับ 1,000 คะแนนสามารถถอนเงินได้เลยนะครับไม่จำกัดในส่วนของคะแนนเนาะถ้ามี 10,000 ก็แลกได้เลย 10 ดอลนะครับผม 10 ดอลหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับไม่บังคับแล้วก็ไม่ได้จำกัดนะ Wallet นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าข้อมูลโปรไฟล์นะครับแล้วก็ประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้ อันนี้เป็น Bitcoin ล่าสุดที่ผมถอนไปนะครับในเดือน 4 นะครับผมถอนเข้ากระเป๋า Coinbase นะได้ลงรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ 1.4 นะครับ Bitcoin นะครับมา PayPal แล้วก็ Bitcoin นะครับผมถอนไปเยอะแล้วนะในส่วนของแอปนี้นะครับนี่ครับถอนครั้งละ 1,000 ก็ได้นะ 1,000 คะแนนนะครับตรงนี้ก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะสำหรับเมนู friend นะครับแล้วก็ invite friend นะครับก็จะเป็นช่องทางการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้ โดยการแชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับเราสามารถนำไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับอยู่ที่ความสามารถในการแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับถ้าใครชอบการหาเงินคริปโตฟรีจากการเล่นเกมฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ